อะไรล่ะนั่น ไม่ได้เล่น ไม่ได้เล่นแค่แป๊บเดียวเอง แล้วอะไรคือถ่ายรูป มีถ่ายรูปเหรอ คืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยเหมือนจะยังนะ
Hello? Can you give me some shade?
ถ่ายรูปเหรอ
เหมือนจะยังไหม
ยังเลย
อะไรนะ
ยังเลย
อืม
อื้อหือ เฮ้ย อยากรู้อ่ะ ไอ้ถ่ายรูปมันคืออะไรวะ
ถ่ายรูปเหรอก็น่าจะ
เพื่อนรัก
ถึงก่อนวะไม่ได้อะไม่เห็นทำอะไรได้เลย
เพื่อน เพื่อนกูตกเขา
อ๋อก็แค่กดถ่ายรูป
อ๋อเหรอ
ไอ้เชี่ยมันแค่กดถ่ายรูปไปเฉยเลย
อ้าวเหรอ
ไม่มีของให้เก็บเลย กดได้ครั้งเดียวด้วย
โอ้โอ้ อะไรอ่ะ
อ๋อนี่ไง
คืออะไรวะ
เนี่ยกูถ่ายรูปแล้ว
ไหนวะ ไม่เห็นทำอะไรได้เลย
แล้วมันจะ เก็บลงโทรศัพท์
ไหนวะ
มึงต้องยืนตรงที่กูหยุดเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยตรงที่กูเห็นตรงนี้
อ๋อตรงนี้เหรอ
Marked a location.
เข้ามาทำอะไรอะ
เออแล้วกดถ่ายรูป
ถ่ายรูป แชะ
แค่นั้นแหละ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
ไปเถอะ
ออกตั้งไกล
ไปเถอะ ไปไหนก็ได้ ไปไป <coughs> โอ้โห
อากาศเย็นๆเลย
สี สีรถร้านค้าคือสวยมาก รถขายของ
โดด โดดเด่น
โดดเด่นมาก
โดดเข้าหน้าต่างไม่ได้อะคือมีปัญหาหน้าต่างตลอด
อุ้ย มีคนเหรอ
ปลอดไว้เหี้ย ตรง เนี้ย
Watch out!
อ๋อ โอเค โอเค ไปงั้นแหละกูไม่ได้ออกไปหรอก
ไม่ช่องระยับมัน
เต็มที่ <laughs> สุดยอด
เฮ้ยปาระเบิดไปทางไหนวะ
ชื่ออะไรวะนะ
มีปืนยังไง
มีแล้วมี
ตรงนี้ปืน
M มี เอ็ม สิบหก อุ้ยแม่
มายิง
เพื่อน โอ้สามตัว
เอ้ย
สี่สิ
ตรงข้างบนอยู่ไหนเจอแล้ว
อืม อีกตัวเดียว อ๋อ ตายหมดละ
ได้แล้วละ หีบสมบัติ มาได้ตังค์สิบล้าน
ฮะ
มัน มีแต่ตังค์อ่ะออกมาไปแย่สักสิบล้านได้อะกี่บาทแล้วเนี่ยสี่สิบบาทแล้วอ่ะโอ้โห
สิบบาท อืม มีเจ็ดบาทเอง ถ้าเธอไม่ยิงเราเธอก็จะไม่ตาย ใช่ไหม
ใช่ แต่ว่าจะไม่เห็นมัน
มีรถมาเพื่อน
เฮ้ย
กูมีเอ็ม
ขับผ่านเฉยๆปะ
ไม่ มาจอด
นี่ไง
นั่นไง
เห็นแล้ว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 
สามตัว เยี่ยม
ก็สุดว่ะ
กระสุนจะหมดแล้วมันมีกระสุนเขียวให้มั่งไหมอะ
คือสุดจะหมด
เพื่อนผมฟอร์มไม่ตกเลยครับ
เนี่ยเล็บยาวเนี่ยยังไม่ตัดเล็บเลย
ไม่ มึงเล็บยาวยังไม่ได้ตัดเล็บ กูเนี่ยฟอร์มตกชิบหาย แล้วก็แล้วก็มีมินิ
โฟดิ จะใช้ปืนอะไร
กูมีเจ็ดบาทมึงจะให้กูซื้ออะไร
จะเอาปืนอะไรอ่ะเดี๋ยวกูซื้อให้
มึงรวยขนาดนั้นเลย
บอกแล้วเปิดเปิดกล่องสมบัติมาได้สี่สิบล้าน
โอ้ โอ้ยโอ้
เนี่ยปืนอะไร
อาร์คไงเออ
อาร์คจะ
น้องอาร์คที่รักอะ มึง
กระสุนมีใช่ไหม
ไม่มี เดี๋ยวกูซื้อ
อุ้ยเอออะไรวะเนี่ยปืนอะไรวะ เอ็มยี่สี่ลดเหลือสิบเจ็ดบาทนี่เหรอ
ใช่ แต่มึง
ทางรอด
จะซื้อได้แค่คนเดียวไง
เลย ไม่เอาก็ได้
ซื้อมาทำไมวะ เออกูใช้ กูใช้ กูใช้ เอ็ม สิบหก เล่นก็ได้ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีปัญหา
มึงจะเอาสโคปไหม เอาสโคปเลย
ฮะ สโคปเหรอ
เอาคูณสี่ป่ะ
เอาคูณสี่ก็ได้
สี่ใช่ไหม
อืม
ได้ ดี ไป
มึงซื้อกระสุนให้กูหน่อยดิ
ก็ ซื้ออะไรดีวะกู
มึง
แม็กก็มัน
มึง
แม็กไม่จำเป็น
มึงกูอยากได้กระสุน
เอาสุดเลย
กระสุนเขียว กูใช้กระสุนเขียวทั้งคู่เลยเนี่ย
เขียวนะ เขียว นะครับ ซื้อตังค์หมดเลย
ไปเก็บหาเอาดาบหน้าแล้วกัน
หมดเกลี้ยงสี่สิบล้าน
สิบล้าน ใช้เงินเปลืองนะเราอะ
เกลี้ยงไหมพี่ เออสี่สิบล้านมันใช้หมดเร็วเลย แย่จริงๆเลย
อืม เขาเรียกว่าเป็นคนใช้ใช้เงินเป็น
เข้าหลังไม่พกเงิน
ใช้เงินเป็น
เออ
ใช้ ถ้าคนใช้เงินไม่เป็นแสดงว่าใช้ ใช้แล้วเหลือ ไม่ได้ อันใช้ ใช้ไม่เป็น
อ๋อ
อืม คนใช้เงินเป็นต้องคือต้องใช้ไม่เหลือ
เออ เรามาใช้ให้เกิดประโยชน์ไง
ใช่ มีเท่าไหร่เราต้องใช้ให้หมด
เยี่ยมยอดอะ
อืม อย่าหาทำในชีวิตจริงอะ
ที่เก็บเงินที่อยู่
<laughs> ชีวิตจริงอย่าหาทำ
ว่าจะฝาก
มึงกูโดนยิง
ไป ยิงมาจากตรงนู้นเลยนะ
ไม่ใช่ข้างหลังเนี่ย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  ต้นไม้ต้นนู้น
แล้ว
ต้นนู้น
Watch out!
นั่นแหละ
โอ้ย ที่ใส่เลย
เอ้า
สองตัวเหรอ
ใช่ใช่
กำลังอ้อม
ใจเย็นนะข้างหลังเราก็มี
อ้อมอยู่ มันไม่กินมันไม่กิน
โอเค ไม่มีอะไรเลยมึง ไม่ต้องลงไปหรอก ไม่มีอะไรเลย มึงกูขึ้นรถไม่ได้
ตาม
โอเค
เลยป้าย
นั่นไงนั่นไงบนเขาน่ะเออ
โอ้ยยังไง
สีแดงอ่ะ บนเขาก็มี ไอ้เหี้ยน่ากลัวหมดเลยไป
เฮ้ยตรงตีนเขาป่ะสองตัวนี่
ไปไปโน่น ไปโน่นไปโน่น
Marked a location.
สองตีเลยนี่หว่ายิงกันอยู่
ใช่ ว่าตรงนู้นก็มีนะ โอ้โห
ว้าว
อย่างเท่ มันเห็นเราแล้วแหละมึง
ไม่เห็นแบบรถตีนไง
อืม หยุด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 สามตัวสี่ตัว
ไป โอ้ย
สี่ตัวเลยเพื่อน มันยิงรถเราอยู่อ่ะ
ฝั่งนี้นะ
อืม
ไม่ไรไม่ไร
โอ้ย โอ้ย มึงขับชนกูทำไม
ไอ้พวกนี้มันหาเรื่องอ่ะ
มึงนั่นแหละ มึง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 
Help!
เดี๋ยวนะ มึงอยู่ไหนวะ
กดยิงกดยิงยิงมันไปก่อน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 
โอ้ย มึงอยู่ไหน มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
เอาเพื่อน
มึงอยู่ไหน ไอ้เหี้ยสโมกกูก็มี มึงมันมาแล้ว
โอเคเดี๋ยวขึ้นรถเลยเดี๋ยวขึ้นรถเลย
ไม่เป็นไร
นี่
กูจะสู้เพื่อมึงเอง มึงรอฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น
Marked a location.
ขึ้นรถนะขึ้นรถนะ
มีคน มีคน
อะไรอะไรเราตามมันไปละเพื่อนเราตามเพื่อนมันไปละ
จอด จอด จอด
ลมเข้ามาได้ไหม
เข้าอะไรแล้วกูอยู่ตรงนี้
บอกกระตายไว้ได้อีกแล้ว
อุ้ย
เอาว่ะไอ้เหี้ย
โอ้ ย เพื่อนเลือดกู ไม่โอเคละ ไม่โอเคละ ทำไมมันเดือดเกิน กลับมาเล่นก็อยากจะเล่นแบบสบายๆไหม <laughs> อย่างงี้ไม่เอา
เฮ้ยตรงศพมีตรงศพมียา
เออ ดี
เดี๋ยวเราเก็บมันไปได้ต่อแล้วว่ะ
เฮ้ย มึงมันมี มันมีเนี่ยมันมี
เรื่องเรื่อง
เอ็ม โฟร์ อะ
ไปเลย
ปืนอะไรวะ
เฮ้ยเบิกพันขอ
สโมก ปืน ปืนอะไรวะ
เฮ้ย
Watch out!
มีมี
ฮะ อ๋อ โอเค
เข้าเข้าเข้าไอ้ข้างข้างข้าง ขอบขอบกูแตก
มึงอยู่เฉยๆ
ระวังนะเหลือเอ้ยไกลไกล
เออ เห็นแล้ว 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 เห็นแล้ว
เจ็บเจ็บมันเจ็บมันเจ็บ ถอย
แม่งเอ้ย
ปวดตี้ครับผม
ไม่น่าใส่คูณสี่เลย
เฮ้ยเขามันเก็บผลไม้มาด้วยวะทำอะไรวะ
นั่นสิ
ไม่ตกมันนะ
สงสัยเหมือนกัน
เออ
มึง เกาะจะแตก
มาไร
มึงเราไปซื้อ เราไปซื้อของกันก่อนไป
ก็ดีนะ
อืม เกาะกูจะแตกแล้ว ไปไว้แล้ว
มันชอบมา เออไม่เป็นไร เกลียดเป็น
โอ้โห ชอบตู้มาก ตู้แม่งสวยชิบหาย มึงทำอะไรเพื่อน มึงมีคนวิ่ง ไอสัตว์ กูโดดกูโดดมาแล้ว
ไหนตรงไหน
ตรง airdrop ตรง airdrop
ไกลเกิน เฮ้ยปวด ตายว่ะ เพื่อนผมโหด
มึงอย่าพูด มึงอย่าพูด มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัว วิ่งไปโน่นละ
Marked a location.
อ่า
กล่อง
โอกาสนี้มันปีนขึ้นมาแล้วว่ะ
กล่อง airdrop ยังสวยเลย
เหี้ย
อันนั้นอะไร อุ๊ยอี
เฮ้ย
ยิงสิ ยิงมา ยิงมายิงมายิงมา
อยู่ใกล้นะผมอยู่ใกล้มากเลย
ยิงมา เออ เห็นอยู่ เห็นไหมน่ะ
ไม่เห็นเฮ้ยได้ยินเสียงแล้ว
เออ อยู่ข้างหน้ากูเนี่ย ยิงมันสิ ตามนั้นแหละ
เปิด
<laughs>
ไปได้หน่อย ไปดู
มึงเราอยู่กลางวงเกินไปปะวะ
ไม่มี อะไร เฮ้ยไม่คน
อุ้ยไอ้เหี้ย
Watch out!
ดีนะกูเข้าทัน มือสอง
สามตัวเลย
สาม นั่นแหละเพื่อนยิงมัน ยิงมัน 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 เอ้ย
อาจารย์ เออ ตอนนอก
กูมีอะไรเล่นละ
ที่
จุด
ที่พี่ปลาอะไรมา
จุดแม่ง <laughs>
เนี่ย
เด็กเหี้ย
ดูมีอันดับเลย
Marked a location.
เออเห็นแล้ว เด็กเหี้ยของแท้
มึงมาฟังแหละ เฮ้ยเหลือแค่สองตัวเอง
เอาเหรอ
สองสองว่ะ
มึงก็ มึงก็อย่าประมาท
สองสองก็แตกได้
สองสองเราก็ล่วงได้เช่นกัน กูเริ่มรำคาญอี
ประมาณนั้น
อีเนี้ยที่อยู่ที่หลังกูละ เอาออกไงวะ อีเหี้ยพุกูยังไม่หยุดอีกเหรอ
เนี่ย
หมดหรือยัง
ไม่บอกโปรตุจีนนี่
หรืออยู่ตรง airdrop เดี๋ยวกูล่อตีนให้
อืมเอามาจาก อืม
นั่นไง
มีรถอยู่อะ เราอาจจะรอให้มันวิ่งก่อน
ไม่ กูวิ่งมาแล้ว
เราเห็นตัวมันเราก็
กูวิ่งมาแล้ว
แล้ว
เอ้า ทำไมเหลือสาม อ๋อ กูเจอแล้วเพื่อน
ตายวงแน่เลย
คูณหกแน่เลย เพื่อนเพื่อนกูนก นู่น
Marked a location.
หินหิน กูตาย กูตายหิน อยู่หิน นั่นไงหินนั่นน่ะ นั่นแหละหินหินนู่นน่ะ
ตายตายตาย
เออ เห็นปะ
แล้ว
กูว่ามันออกมาแล้วละมึงไปซ่อนก่อน อยู่ไหนวะ หรือลงมานอนแล้ว อ๋อ อยู่ที่เดิม
เออ
โอ้โห ปืนนี่ ปืนนี่นี่ด้วย ดีๆ เพื่อนดีๆ เยี่ยม
Awesome. Victory belongs to us.
อุ๊ย อุ๊ย มึง กูอยากเต้น โอ้โห
เปลี่ยนท่าเต้นเหรอ
เออ โห ม่วนจอยมาก ม่วนจอยที่สุด
เออ เอฟเฟกต์ด้วย
ท่าเต้นกระเทยมากอะ
เราตาหน้าไปเลยเดี๋ยวไม่เลย
โอ้โห ฆ่าไปสิบสี่ตัว